สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น เสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไป
คุณธนาเศรษฐ์จากอิทธินะคะ ตอนนี้มานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะนันบอกแล้วว่าอิเล็กทรอนิกส์กับเกษตรจะมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไงบ้างเราถามกับผู้บริหารเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันดับแรกก่อนอิทธิเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่แนนมีโอกาสได้เพิ่งพูดคุยกันไปไม่นานมานี้แล้วก็อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าเขามีพัฒนาการที่แบบน่าสนใจนะการที่เราทำธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์แต่มาเพิ่มเติมอีกแง่มุมหนึ่งที่อาจจะเป็นโอกาสที่อิทธิมองเห็นและคนอื่นมองอีกแบบหนึ่งหรือว่ามองแบบเดียวกันไหมเล่าให้ฟังหน่อยค่ะตอนนี้ธุรกิจที่เราทำอยู่เดินหน้าไปในรูปแบบไหนบ้างคะ
จริงตอนนี้เราก็ยังอยู่ ในกลุ่มลูกค้าเดิมนะครับในธุรกิจเดิมอยู่นะครับแต่ว่าเราได้ส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้น
อือฮึ
นะครับคือ2 quarter ที่ผ่านมาเราทำยอดตามที่เราตั้งเป้าไว้ได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เรามี backlog ที่แจ้งกับนักลงทุนไว้แล้วว่ามีอยู่ระดับเท่าไหร่นะครับคิดว่าปีนี้เราก็เติบโตเพิ่มอีก
ค่ะ อะฮะ อือฮึ
แล้วก็เรายังเอาสินค้าตัวใหม่
ค่ะ
ไปเข้าหาลูกค้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มภาครัฐ ขยายไปในจังหวัดต่างๆเพิ่มมากขึ้น
มันคืออะไรคะสินค้าใหม่
โคมไฟถนนที่เป็นใช้กับพลังงานสะอาดทำจากโซลาร์เซลล์
อา
ใช่ครับ ทำให้ ได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้เลยบริษัทก็เลยมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น ครับ
คือช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่หลายคนกำลังประสบกับปัญหาเนาะเรื่องของเศรษฐกิจหรือกำลังซื้อที่หายไปก็ตามเรามีผลกระทบบ้างไหมคะ
ครับ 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 ของเรายังเติบโต ครับ
อา
ครับเติบโตค่อนข้างดีเติบโตค่อนข้างดี
ยืนยันว่ายังเติบโต Key Success ในภาวะวิกฤตแอบบอกคนอื่นด้วยได้ไหมคะมันคืออะไร
ผมว่าผมหาตลาดในกลุ่มที่มันยังมีทางไปได้ค่อนข้างดี ครับ
อะฮะ
คือโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ยมันยังมีการเติบโตอยู่
อือฮึ
นะครับเราก็เลยเอาตัวเนี้ยเข้าไป แล้วก็นำเสนอถูกจุด แล้วก็ทำให้ลูกค้าตอบรับกับสินค้าเราด้วยเพราะสินค้าเรา มีการบอกต่อ
อือฮึ
นะครับทำให้ลูกค้า กลับมาใช้งานของเราเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
เราได้ส่วนแบ่งการตลาดมากขึ้น
ค่ะ
ลดการใช้ โคมไฟเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไฟฟ้า แล้วก็มาใช้ในส่วนของโซลาร์เซลล์มากขึ้น
อือฮึ
ทำให้ยอดขายของโคมไฟเราโตขึ้น
อือฮึ
ครับผม
การเปลี่ยนผ่านจากการใช้ไฟฟ้าปกตินะคะไปสู่การใช้พลังงานแสงอาทิตย์เราจะได้เห็นกันตามท้องถนนทั่วไปเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่ครับ
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้สัดส่วนในการเปลี่ยนเนี่ยมันยังมีโอกาส gap เติบโตต่อเนื่องได้ประมาณเท่าไรคะ
ผมว่ายังโตได้อีกหลายปีเพราะว่าท้องที่ในเมืองไทยเนี่ยยังต้องการใช้แสงสว่างค่อนข้างเยอะครับทำให้ตัวเนี้ย
อือฮึ
มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฟฟ้าล่ะ
อือฮึ
มันใช้แต่แดดอย่างเดียวที่เหมาะกับบ้านเราพอดี
อือฮึ
ครับทำให้ แสงสว่างเนี่ยเข้าถึงทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
ค่ะ
ครับ
แล้วพวกนี้มันคือบางคนถามว่าการที่เราขายของเป็นล็อตแล้วจบไปอะมันจะมี recurring income เข้ามาในบริษัทได้ยังไงบ้างอะคะ
โคมไฟพวกเนี้ยมันมีแบตเตอรี่
อา
แบตเตอรี่เนี่ย2-3 ปีหรือ 3-4 ปีเนี่ยจะต้องซื้อเปลี่ยน
ค่ะ อือฮึ
เราก็จะได้ recurring ตรงเนี้ยเข้ามา ตอนนี้เราขายไปแล้วในระยะเวลา 2-3 ปีเนี่ย
ค่ะ
เป็นหลักหลายหมื่นต้น เท่ากับว่าอีก
อ๋อ
2 ปีข้างหน้าเราจะขายแบตได้อีก 2-3 หมื่นลูก
โอเครออยู่แล้วเลย
แล้วก็ขยับไปทุกปี ปีละ2-3 หมื่นลูก ปีละ2-3 หมื่นลูก
อือฮึ
ตลอดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
โคมไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยมันใช้งานได้เป็น10 10 ปี
อือฮึ
ครับ ก็จะมี recurring ตัวนี้เข้ามาด้วย
ค่ะ
ครับ
งานเหล่านี้ต้องเป็นงานประมูลไหมคะหรือว่าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างตามปกติ
เป็นงานประมูล เป็นงานประมูลครับ
จุดเด่นของ ET ในการประมูลคืออะไรคะเพราะว่าคนคงมองแบบมีหลายเจ้ามาก
เราทำนวัตกรรม สินค้านะครับ ให้ตอบโจทย์กับ ท้องถิ่น
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ได้การคัดเลือก ในการใช้สินค้าของเรา
อือฮึ
เราโชคดีที่เราได้นวัตกรรมมา
อือฮึ
ก็เลยทำให้มันมีทางเป็น choice ของกลุ่มลูกค้า
อือฮึ
ที่เลือกกลุ่มสินค้าของเรามากขึ้นครับ
ค่ะ ราคาก็สู้กับในตลาดได้แล้วก็จุดเด่นที่สุดคือ
ได้ คุณภาพดีกว่า
นวัตกรรม
ใช่ทุนคุณภาพก็ดีกว่า
คุณภาพก็ดีกว่า
ใช่ครับ
ดังนั้นใครที่มีความเป็นห่วงว่าเอ๊ะธุรกิจเป็นยังไงบ้างนะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้บอกเลยว่าเรามีกลุ่มเป้าหมายของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ไหนเอาอยู่
ดีครับ ก็น่าจะโตขึ้นอีกครับ
ครึ่งปีหลังมองยังไงบ้างคะ
เอาอยู่ ตอนนี้ก็ยังเติบโตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปีหน้าก็น่าจะเติบโตมากขึ้นนะครับด้วยแผนงานการเติบโตโครงสร้างพื้นฐานของประเทศของภาครัฐบาลเนี่ยทำให้เราได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ขึ้นมากขึ้นด้วย
อือฮึ อือฮึ ถามตามตรงค่ะเป็นห่วงไหมคะเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเพราะว่าการเมืองยังไม่ค่อยนิ่งแบบนี้
ของเราเนี่ยเราใช้งบประมาณของ พื้นฐานของประเทศ
อือฮึ
ไม่ได้เกี่ยวกับงบของการเมืองเท่าไหร่เลย ใช่
อ๋อยังไงก็ต้อง
ยังไงก็ต้องสร้างถนน ยังไงก็ต้องสร้างแสงสว่างอยู่แล้วครับมันก็จะมีการเติบโตไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ครับผม
มีแนว
เราไม่ได้ใช้งบพิเศษอะไร
ไม่ของพี่อะไร
ครับใช่
มีแนวโน้มในการลงทุนธุรกิจอื่นๆอะไรเพิ่มเติมไหมคะเอ๊ยมีธุรกิจการเกษตรมันเกี่ยวยังไงนะคะ
เกษตรเนี่ยกำลังมีแผนนะครับตอนนี้จริงๆเราก็ลงทุนในเรื่องของการสร้างนวัตกรรม
ค่ะ อือฮึ
จริงเกษตรบ้านเราอ่ะเป็นจุดเด่นที่จะทำให้ GDP ประเทศโตขึ้น อันนี้จะเป็นแผนเราที่เราจะเติบโตในปีหน้า
ค่ะ
ครับ คือเราจะเอาเกษตรเราอ่ะทำ สินค้าเกษตรไทยอ่ะส่งไปต่างประเทศ
อือฮึ
ครับกำลังสร้างนวัตกรรมอยู่ สร้างอินโนเวชัน
อิเล็กทรอนิกส์มันอยู่ๆไปเห็นโอกาสอะไรในเกษตรคะถึงตัดสินใจจะมาทำด้านนี้ด้วย
ผมว่าประเทศไทยอ่ะมันเป็นแหล่งของเกษตร
อือฮึ
นะครับ แหล่งโครงสร้าง พื้นฐานการสร้าง raw mat อาหารของโลก ก็เลยมองว่าตัวนี้น่าจะทำ มูลค่าให้กับประเทศไทยได้
อือฮึ
แล้วเราก็มีพื้นฐานในการที่เราเคยไปศึกษาเกี่ยวทางด้านการเกษตรแล้วครับ แล้วก็มีลูกค้ากลุ่มที่เรามีเข้าไปคุยแล้วบางส่วนครับ
มีคุยแล้วบ้างเหรอคะ
มีแล้วบ้างครับ
เห็น demand ในการที่นั่นอาจจะยังไม่ได้ลงลึกนะเพราะว่าเราจะเริ่มกันอีกทีปีหน้าแต่ว่านั่นอยากรู้ว่ามันมี
ใช่ครับ
demand ตรงเนี้ยมารองรับบ้างแล้วใช่ไหมคะสำหรับการเกษตร
ตัว ตัวที่แผนจริงๆอ่ะที่เราได้ข่าวกันเนาะจะมีการส่งต้นไม้ไทยไปที่ตะวันออกกลาง
อืม
เราอาจจะทำตัว product ตัวนั้นอะส่งออกไปใช่อาจจะได้แชร์ส่วนแบ่งในบางส่วนแต่มูลค่าเนี่ยตามที่วางแผนกันแล้วอะมูลค่าหลายแสนล้านบาท
ค่ะ โอ้โห
ใช่ครับถ้าสำหรับเราเราได้ มูลค่าสัก 1% 2% ถือว่ายิ่งใหญ่สำหรับบริษัทเราแล้ว
โอ้โห
แล้วเราคิดว่าเราน่าจะไปได้ครับ
เราจะ start and go กันประมาณปีหน้าน่าจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น
ใช่ครับ
ช่วงเวลานี้ก็กลายเป็นว่าเราต้องทำทั้งฝั่งงานเดิมให้ดีแล้วต้องทำงานใหม่ด้วย
ครับ ไปด้วยใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ได้ครับ
ทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะจะได้เห็นอะไรสำหรับอิทธิในก้าวต่อไปความแข็งแกร่งที่ช่วยยืนยันกับนักลงทุนหน่อยค่ะช่วงนี้กำลังท้อแท้กันเลย
ครับ จริงๆตั วหลักๆของเดิมอะครับ ของเราเองเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็มียอดการเติบโตแน่นอนแล้วปีนี้นะครับส่วนของตอนนี้ที่เราเปิดเพิ่มเนี่ยที่ให้ข่าวนักลงทุนไปแล้วเนี่ยเราเปิดบริษัทย่อยนะครับทำเกี่ยวกับ
อืม
ตัว EV Charger นะครับ เกี่ยวกับพลังงานสะอาดนะครับได้เปิดตัวแล้วชื่อบริษัทชื่อกิจเด็กนะครับก็จะมีการเปิด EV Station เนี่ยในปีนี้
อืม
เห็นแน่นอนนะครับแล้วก็ปลายปีหน้าแล้วก็ต้นปีหน้า
ค่ะ
นะครับทำในปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่งที่ได้
อืม
MOU มาแล้ว
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ เรื่องของตัวพลังงานสะอาดที่เราทำเกี่ยวกับในปั๊มอยู่เหมือนกันครับผม
อืม อืม
ก็จะเพิ่มทำให้บริษัทอิทธินะครับมีการเติบโตมากขึ้น
อืม
มียอด recurring เข้ามาครับผม
อืม นันชอบนะส่วนตัวชอบหุ้นที่เขาดูเป็น
ครับ
growth stock คือผู้บริหารจะต้องมี vision นะถ้าแนนเลือกหุ้นนะแนนเลือกหุ้นที่ผู้บริหารต้องมี
ครับ ครับ
vision ในการที่จะพาธุรกิจเติบโตแม้ว่าธุรกิจเดิมจะไปได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
การตัดสินใจลงทุนอะไรสักอย่างนะยังเชื่อว่ามันต้องผ่านการกลั่นกรองแล้วก็ต้องใช้ความกล้านะในการลงทุนในภาวะที่เศรษฐกิจอาจจะมีความแบบผันผวนมากๆแบบนี้
ครับ ครับ
แปลว่าเขาต้องเชื่อมั่นแล้วจริงๆว่ามันไปต่อได้รอติดตามนะ
มันเป็นธุรกิจที่กำลังจะเติบโตในอนาคต
รอติดตามนะคะ
ครับ ได้ครับผม
ต้องโดนจับตามองแน่นอน เพราะมันเป็นการแบบบอกพอยิ่งพูดว่าเมื่อกี้ความใหญ่ของสิ่งที่เราจะลงไปอ่ะ
ได้ ครับ
มันมีโอกาสตลาดเป็นแสนล้านอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
นัดแล้วนะคะเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะตามไปติดตามนะว่าการเติบโตของอิทธิเป็นยังไงบ้างวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม ได้ครับได้ครับ ได้ครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกับพี่จอยนะใช่ไหมนะ ไม่พี่จอยก็พี่มนต์นี่แหละคุณผู้ชมอยู่รอกันก่อนพี่จอยยกมือแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่จอยค่ะจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมนะคะ
ขอบคุณครับ
ในส่วนของนักวิเคราะห์ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะที่ติดตามนั้นมาตั้งแต่ช่วงเช้าถึงตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวต่อไปยังมีการพูดคุยกับบริษัทจดทะเบียนใน mai เพิ่มเติมค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่มนต์ของเรานะคะ จะมาสัมภาษณ์เพิ่มค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ